ไอ้โรคจิตไอ้ชั่ว ปล่อยฉันนะ พร นี่มันเรื่องอะไรกันอะ ฉันทำอะไรผิดนะพร
หนูไม่ได้ทำอะไรผิดหนูทำดีต่างหากล่ะ จริงๆแล้วต้องขอบคุณหนูนะ ที่ต่อชีวิตให้ยายปีเขาอะ
ปี คุณปีอยู่เบื้องหลังเหรอ จะทำอะไรให้คุณปีโกรธอะ ฉันนึกว่าเราเป็นเพื่อนกันซะอีก พรช่วยด้วยพร พร
ที่ฉันตีสนิทกับแกเพราะอยากได้ร่างแกต่างหาก
พร ช่วยด้วย
ปี อาว่าควรจะต้องเริ่มกันได้แล้วนะเราเสียเวลามามากแล้ว
พรช่วยด้วย
จัดการมาเลยค่ะคุณอา
พรช่วยด้วย
เดี๋ยวค่ะ ปีอยากให้พรเป็นคนตัดคอมัน
ไม่นะ พร
อ้าวทำไมอะปีปกติอาเป็นคนทำนะ
ปีอยากรู้ ว่าระหว่างมันกับปี พรจะเลือกใคร
คุณหนู
พร
ส่งเลือให้พรสิคะคุณอา
พร พรอย่านะ พรร้อง พร พร
คุณหนูครับ แต่ผมว่า
ทำไม่ได้เหรอ ฆ่ามันไม่ได้ใช่ไหม พอรู้ใช่ไหม ถ้าหักหลังปี จะเกิดอะไรขึ้น
พร ช่วยด้วยขอร้อง
ผมไม่ทำ
ฆ่ามันเดี๋ยวนี้ ปีสั่งให้ฆ่ามัน
ผมไม่ทำ
ทำ
คุณหนูครับ คุณหนูอย่าทำเลยนะครับ คุณหนู
ฆ่ามันเดี๋ยวนี้
ผมขอร้องนะคุณหนู อย่าทำเลยนะครับ
ทำ
คุณหนู คุณหนู
ปีสั่งให้ฆ่ามัน
คุณหนูอย่าเลยนะครับ เลยนะครับ คุณหนู
เหลือเวลาอีกแค่ไหน ให้ได้ใกล้กัน ฉันจะทำให้นานมากพอ แม้